สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ EP ที่ 30 นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการใช้พจนานุกรมนะคะ ซึ่งอยู่ในหัวข้อของการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ EP ที่ 29 นะคะ ครูให้หลักการสำหรับการเรียงคำในพจนานุกรมไว้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนบอกความหมายของพจนานุกรมได้ค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนบอกหลักการเรียงคำในพจนานุกรมได้ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้พจนานุกรมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะคะว่าพจนานุกรมคืออะไรนะคะ พจนานุกรมก็คือหนังสือที่เราใช้ค้นหาความหมายของคำนะคะ โดยเรียงตามลำดับตัวอักษร ซึ่งทำให้เราทราบถึงความหมายของคำนั้นๆค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อจาก EP ที่ 29 นะคะ วันนี้เราจะอยู่หลักในการใช้พจนานุกรมเนี่ยเป็นข้อที่ 3 แล้วนะคะ ในข้อที่ 3 นี้นะคะ หากคำนั้นนะคะมีพยัญชนะต้นซ้ำกันทุกตัวเลยจะทำยังไงนะคะ ถ้าหากว่าคำนั้นมีพยัญชนะต้นทุกตัวนะคะ ซ้ำกันเปรียบเทียบไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องเลื่อนไปดูที่สระค่ะ โดยสระในพจนานุกรมจะมีทั้งหมด 26 ตัว ดังนี้ค่ะ สระในพจนานุกรมนะคะ จะแตกต่างจากสระที่เราใช้ในภาษาไทยนะคะ รูปร่างหน้าตาก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในพจนานุกรมเราจะใช้สระอยู่ทั้งหมด 26 ตัวค่ะ จะเรียงลำดับดังนี้นะคะ ตัวที่ 1 นะคะ เราเรียกว่าสระอะนะคะ เมื่อเราเห็นสระอะนะคะ เราให้สันนิษฐานไว้เลยว่าคำนั้นน่าจะมาก่อนการใช้สระอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่2นะคะ เราเรียกว่าไม้หันอากาศนะคะ เราเรียกว่าไม้หันอากาศ ต่อไปตัวที่3เราเรียกว่าสระอัวนะคะ สระอัว ตัวที่4สระอา ตัวที่5สระอำ ตัวที่6สระอิ ตัวที่7สระอี ตัวที่8สระอึ ตัวที่9สระอือ ตัวที่10สระอุ ตัวที่11สระอู ตัวที่12สระเอ ตัวที่ 13 สระเอะ ตัวที่ 14 สระเอา ตัวที่ 15 สระอ ตัวที่ 16 นะคะ หน้าตาจะแปลกไปนิดนึง อันนี้เราเรียกว่าสระเออนะคะ สระเออ ตัวที่ 17 สระเอีย ตัวที่ 18 สระเอีย ตัวที่ 19 สระเอือ ตัวที่ 20 สระเอือ ตัวที่ 21 สระแอ ตัวที่ 22 สระแอะ ตัวที่ 23 สระโอ ตัวที่ 24 สระโอ ตัวที่ 25 สระไอไม้ม้วน และตัวสุดท้ายตัวที่ 26 นะคะ สระไอไม้มลายค่ะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้นะคะ ถ้ายังจำตอนนี้ไม่ได้นักเรียนสามารถไปทบทวนได้นะคะ สระการเรียงสระ จะอยู่ในพจนานุกรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเรียงคำตามสระในพจนานุกรมนะคะ ซึ่งเราจะเรียงคำตามสระได้นะคะ ก็ต่อเมื่อคำนั้นนะคะมีพยัญชนะต้นที่เหมือนกันทุกคำนะคะ สังเกตจากตัวอย่างที่ครูให้มานะคะคำว่าแก้ว การ กรรม และโกงนะคะ เรามาพิจารณานะคะ กอไก่เหมือนกันเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะคะ ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปก็ไม่มีแล้วนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปดูที่สระนะคะ ซึ่งมีสระอะไรบ้างคะเด็กๆมีสระแอ สระอา สระอำและสระโอนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบลำดับสระ นะคะ ว่าตัวไหนมาก่อนได้เลยนะคะ โดยนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบได้แล้วนะคะนักเรียนลองตอบนะคะคำที่1ถูกต้องค่ะ คือคำว่าการนะคะ เพราะว่าสระอามาก่อนนะคะ สระอามาก่อนสระอื่นๆนะคะ และตามด้วย กรรมนะคะ เป็นคำที่2นะคะคำที่3นะคะ ก็จะเหลือสระแอกับสระโอ นะคะ เด็กๆคิดว่าคำไหนมาก่อนนะคะ ถูกต้องนะคะคำว่าแก้ว ซึ่งใช้สระอาสระแอมาก่อนนะคะ และคำสุดท้ายนั่นก็คือ คำว่าโกงนะคะ ใช้สระโอ นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ที่พยัญชนะต้นเหมือนกันทุกตัว เปรียบเทียบไม่ได้ ให้ไปเปรียบเทียบที่สระ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็มาถึงแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะเรียงคำตามพจนานุกรมนะคะนักเรียนดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1สังเกตนะคะ พยัญชนะต้น นะคะของทุกคำ ไม่ได้เหมือนกันทุกคำ นะคะ ซึ่ง ดูแล้วมีพยัญชนะต้นนะคะ อยู่ทั้งหมด2ตัว นั่นก็คือสอเสือกับ พอพาน นะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อพยัญชนะต้นมันแตกต่างกันนะคะ เราดึงออกมาแล้วเนี่ย ได้เป็นสอเสือกับพอพาน ก็ให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบกันก่อนระหว่างสอเสือกับพอพาน อันไหนมาก่อน นะคะ อันไหนมาก่อนคะ พอพานใช่ไหม พอพานมาก่อน นะคะ พอพานมีอยู่2คำค่ะเด็กๆ วงไว้เลย เราก็เปรียบเทียบที่พอพาน2คำนี้ก่อนนะคะ เปรียบเทียบอย่างไร พอพานเหมือนกันเปรียบเทียบไม่ได้ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อไป ให้ไปดูที่สระ นะคะ ให้ไปดูที่สระ ไม้หันอากาศ นะคะ กับสระอี สระอันไหนมาก่อน นะคะ สระอันไหนมาก่อน แสดงว่าคำนั้นมาก่อน ต่อไปเมื่อเราเปรียบเทียบพอพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบที่สอเสือ นะคะ สอเสือเหมือนกันเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ นักเรียน ตัดทิ้งไปค่ะ เปรียบเทียบไม่ได้เนาะ ต่อไปเราก็มาดูที่สระค่ะ สระ มีสระอำกับสระอุ ซึ่งสระอุมีอยู่2คำเลยนะคะ สระอำกับสระอุ สระอะไรมาก่อน แสดงว่าคำนั้นมาก่อน นะคะ ครูใบ้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน อันนี้คือข้อที่1ก็ให้นักเรียนตอบมานะคะ คำไหนเป็นคำที่1ก็เขียนมาลำดับที่1นะคะ เรียงไป5คำนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ครูจะไม่ใบ้ให้นักเรียนทำเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปและส่งเข้ามานะคะ ในอัลบั้ม ส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวครูจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ซึ่งใน EP ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหลักที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็นะคะจะต้องจำหลักที่เราเรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำไปผสมกับ หลักการในข้อใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ